โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อุ๋มก็จะมาสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าสนใจเลยคำหนึ่งนะ คำนี้วันนี้ที่จะมาแชร์กันนะ ก็คือคำว่า terribly นะคะ terribly มีใครรู้รู้ไหมคำนี้เคยได้ยินไหม อาจจะได้เคยได้ยินคำว่า terrible เนาะ บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้เลย terribly terribly เป็น adverb นะคะ adverb ก็แปลว่ามันขยาย verb นั่นแหละ มันมี สอง ความหมาย ความหมายแรกก็คือ very much กับความหมายที่ สอง ก็คือ very badly เดี๋ยวอุ๋มจะมีตัวอย่างประโยคมาให้ดูนะคะ โอเค ประโยคตัวอย่างแรก เป็นความหมายที่แปลว่า very much อ่ะ I was terribly sorry to hear about the death of your father. อันนี้หมายความว่าฉันรู้สึกเสียใจมากนะ terribly sorry ก็คือ sorry คือมันแปลว่าขอโทษใช่ไหมแต่อันนี้มันแปลว่าเสียใจ เสียใจ very much อะ terribly ที่บอกแปลว่า very much เนาะ เสียใจมากที่ได้ยินข่าวเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณพ่อของคุณนะคะ เราก็ใช้ในการที่จะขยายความเสียใจให้รู้ว่าเสียใจมาก ตัวต่อมา ตัวอย่างที่สอง I'm terribly excited about tonight's show. อันนี้ก็แปลว่า ฉันตื่นเต้นมาก excited ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากที่จะดูโชว์ในคืนนี้นะคะ tonight show ตัวอย่างที่สาม I'm terribly disappointed I couldn't be there. แปลว่า ฉันรู้สึก disappointed ผิดหวังมาก terribly disappointed ผิดหวังมาก ที่ฉันไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้นะ I can't be there. ฉันไม่สามารถไปที่นั่นได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคำว่า terribly ในความหมายที่แปลว่า very much คือมาก และในความหมายที่แปลว่า very badly ก็คือตัวอย่างนี้ค่ะ They were terribly injured. นี่หมายความว่า injured คือได้รับบาดเจ็บใช่ไหม They were terribly injured ก็คือพวกเขาได้รับบาดเจ็บรุนแรงมาก ตัวอย่างที่สองค่ะ She suffered terribly in the winter when it's cold and her joint gets stiff. แปลว่า she suffer คือทรมานมากในช่วงที่เป็น winter ฤดูหนาว เมื่ออากาศมันเย็นนะคะ joint joint ก็คือแบบตรงข้อช่วงช่วงต่อข้อต่อเนี่ย มันจะ get stiff stiff คือมันจะค่อนข้างติดอ่ะ มันจะยืดไม่ได้นะ อันนี้ก็คือเขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้มันทรมาน มัน suffer terribly นะคะ suffer terribly Suffer แบบ very badly ค่ะ และอันนี้ก็เป็นสองความหมายของคำว่า terribly ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะใช้นะอย่างที่อุ๋มอธิบายให้ฟังแปลว่า very much กับแปลว่า very badly เราก็ต้องมาเลือกนะคะว่าความหมายที่เราจะใช้เรา meaning ของเราคือมันเป็น very much ไหม ถ้า very much เนี่ยก็คือเรารู้สึกอย่างที่บอกไป terribly sorry, terribly excited, terribly disappointed กับอีกอันนึง very badly อะไรที่เป็นสถานการณ์ที่มันแย่ๆอย่างเงี้ยเราก็ใช้คำว่า terribly เช่น terribly injured, suffer terribly นะคะ อันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนในการใช้คำว่า terribly และถ้าครั้งหน้านะคะอุ๋มมีคำศัพท์ตัวไหนน่าสนใจอีก เดี๋ยวอุ๋มจะมานำเสนอให้ฟังค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ